สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องฝั่งไทยสำบายดีพี่น้องฝั่งลาวเบิร์ดสุขุสุคนสวัสดีครับพี่น้อง ทุกคนเอ้ยบ่าวหลังก็มาชีวิตการทำงานของบ่าวหลังพี่น้องอันนี้ก็คือแบบว่าบ่าวหลังกำลังเติมน้ำแข็งสีลงลุงช้างเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังเดินทางมาทุกคนนี่อันนี้บ่าวหลังเติมไว้ห้ากระสอบแล้วก็บ่าวยอดสวัสดีบ่าวยอด
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นจังไดเติมน้ำแข็งไว้ อากาศร้อนร้อนนี่แบบว่าเฮ็ดงานส่งน้ำแข็งนี่ เย็นอยู่บ่เจ้านะ
ก็ฮ้อนแล้วเนาะฮ้อนน้ำเย็น
ร้อนได้ไดนะเบิ่งนี่หันจะเปียกอยู่หมดมื้อนะ
เอาก็เปียกก็ฮ้อนฮ้อนหน้าเด้
บ่ฮ้อนหน้าอืม อันนี้ก็คือชีวิตการทำงานของบ่าวหลังเด้อพี่น้องเด้อกะพูนน้ำแข็งกะพูนแหละเอามาจากแบบว่าเอามาเต็มรถ <laughs> จะว่าเหลือหน่อยเดียวทางในมันสิเบิดแหละทุกคน อันนี้คือแบบว่าน้ำแข็งขายดีทุกคนอากาศร้อนแบบนี้โอ้ยขายดีมากลุงสวัสดีครับลุงสวัสดีครับ ห้าลูกนะครับผมครับห้าลูกจานยอดห้าลูกจัดให้ลุงเต็มเต็ม เนี่ยทุกคน ชีวิตการทำงานของบ่าวหลังพี่น้องอันนี้กับเพิ่นมาซื้อน้ำแข็งห้าบาทอ่ะเพียบ น้ำแข็งห้าบาท นี่ทุกคนนี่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  บ่ยอดบ่ยอดบ่าวหลังเคยเห็นแต่ในอันโทรทัศน์แต่สมัยยังน้อยเนาะเคยเห็นแต่ในโทรทัศน์นี่นี่จะมาเบิ่งในรถถีบ หรือว่าจักรยาน
รถหยัง
รับจ้างเขาเรียกว่าจักรยานรับจ้างจักแม่นหรือบ่ได้แต่ว่าเว้าไป <laughs> จักรยานรับจ้างนี่นี่นี่ทุกคนนี่
เพิ่นฮ้องหยังนี่สามล้อใช่ไหม
โอ้ สามล้อสามล้อปั่นด้วยตีนอืม
เออปั่นด้วยเท้า
โอ้ ลุงเท่เลยลุง <laughs> เออแจ๋วแจ๋วแจ๋วยืมขี้นะนี่ <laughs> ป้าตกขักอะไร ป้าตกบ้านเฮามีบ่มีก็ชวนหน่อยนะ
บ่มี
บางเทื่อน่ะบ่มีเพราะเพราะว่าเพิ่นบ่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 ค่อยอนุรักษ์ของโบราณของแต่เก่านะแต่อยู่พี่นี่เพิ่น อนุรักษ์ได้เท่ได้
บ่แม่นบ่ประเทศไทยประเทศลาวเจริญกว่า
ย้อยจะชูโยชูเว้าเถาะ
อ้าวบ้านเฮาบ่มีก็เจริญแล้วบ้านเฮา
บ่บ่บ่มันบ่แม่นแนวนั้นดอกบ่มีแปลว่าหยังแปลว่าบ่มีตั้งแต่กี้เพิ่นบางเทื่อนะแต่อันนี้นี่เห็นบ่นี่อยู่ในหน้าหมู่บ้านนะเพิ่นสิจอดสุรุ่ยสลายเต็มหมด อันนี้ตั้งแต่หน้าหน้าหมู่บ้านนะปั่นไปฮอดสุดปากซอยน่ะสิบห้าบาท
เออ
นั่ง นั่งได้สองคนเพิ่นก็ปั่นอันนี้แหละคือชีวิตการหาเงินแล้วก็การรับจ้างแบบว่าอยู่พี่ไงเพิ่นยังปาตกคัก บ่หลังเห็นได้ขึ้นไปมื้อนั้นดอกได้ขึ้นได้ปั่นจักรยานได้ได้ขึ้นจักรยานลองนั่งเบิ่งนะว่าเออราคาเท่าไรเท่าไรบ่หลังก็บ่เคยนั่งจักเทื่อเห็นก็โอ้ยตื่นเต้นได้ตื่นหูตื่นตาเพราะว่าบ้านเฮาบ่เคยมี
บ่ลัง บ่ลังเคยนั่งบ่
เคยเห็นแล้วเทื่อหนึ่งสิบห้าบาท
แค่แค่ไปใส่สิบห้าบาท
หึ
ไกลบ่
แต่หน้าปากซอยปุ๊บฮอดสุดซอยสิบห้าบาท ไกลเติบอยู่ดอกเขาว่าย่างก็โหจะเหนื่อยพุ่นล่ะ เนี่ยทุกคนอันนี้ก็คือแบบว่าท่าลุงช้างเนาะบ่ยอเนาะท่าลุงช้างเพิ่นเพิ่นกำลังเดินทางมาแต่ขายน้ำแข็งเฮาก็มาส่งต่อ
เพิ่นไปขายเขตนั่น
เพิ่นไปขายอยู่อ่าประสานิเวศสามแถวหน้าโรงเรียนพุ่นแหละอืมเพิ่นขายแถวหน้าโรงเรียนอันนี้เพิ่นก็เอายามมื้อแลงไว้ในมื้ออื่นเช้าเพิ่นก็ไปขายเพิ่นเอาตุนไว้เด้เพอเฮาบ่มีเวลาไปส่งเฮาก็ส่งช่วงประมาณบ่ายสี่ส่ำนี้แหละ
อ๋อ
นี่พี่น้องเห็นบ่เป็นซอกเป็นซอยเข้าไปนี่บางคนเขาว่าว่าในประเทศไทยมีขี้ดินพวกมนุษย์ถ้ำแต่สำหรับบ่าวหลั่งเห็นนี่บ่เห็นบ่นี่อันนี้ซอยน้อยๆซื่อเด้นี่บ่ได้มีดินจักเม็ดพี่น้องคันคือว่าว่าเพิ่นสิปลูกต้นมงต้นไม้เพิ่นก็ซื้อดินมานี่เห็นบ่นี่ทุกคนซื้อดินมาหรือว่าใส่กระถางถางปลูกมาอันกระถกระถางแบบว่าปลูกปลูกต้นไม้จังซี่นี่เห็นบ่ทุกแบบว่าพวกยังไข่ผักอีตูเพิ่นก็ปลูกทุกคนแต่ภาษาไทยเนี่ยผักอีตูนี่เพิ่นฮ้องแนวใดฮู้บ่เจ้าฮู้บ่
ถามพีเอสไหม
ภาษาไทยนี่ผักอีตูเพิ่นฮ้องแนวใด
ผักอีตู
เออ
อะไรอย่างวะ
แต่บ้านเฮาน่ะฮ้องผักอีตูแต่ภาษาไทยเพิ่นฮ้องแนวใดเจ้าฮู้บ่เจ้าฮู้บ่
ผักอีเลิศตรงนั้นนะ
เม้ยเว้าไป
ผักอีตูพีเอสผักอีตูคือคืออะไรพีเอสภาษาไทยฮ้องอย่างผักอีตูนะ
ผักอีตูภาภาษาลาวนี่ฮ้องว่าผักอีตูแต่ว่าภาษาไทยน่ะฮ้องแนวใดฮ้องผักหยัง
เนี่ยเนี่ยนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะ
ไหนมีเปล่ามันไม่มีมันเป็นผักกะเพราอะนะฮะ
เอาตัวที่ที่ที่นี่
อืมมันผักกะเพรา
ไม่ที่ที่เราแกง
ผักอีตูผักอีตู
แกงแกงใส่หน่อไม้อ่ะ
ฮู้บ่ฮู้บ่แต่บ่ลังฮู้ได้บ่ลังเคยเห็นงานร้านอาหารมาก่อน
แกงใส่หน่อไม้อ่ะที่หอมๆอ่ะ
เออบ่ลังฮู้ได้
อะไรนะ อะไรนะไอไอลืม
ผักอีตูภาษาอีสานฮ้องผักอีตูทั้งทั้งลาวทั้งหยังกับผักอีตูเออเจ้าฮู้บ่ยอมบ่นี่ยอมบ่สิบอกนี่อ่า
ยอมยอมยอม
เพิ่นฮ้องว่าใบแมงลัก
เออ
เออใบแมงลักเออ
อะไรคือผักอีตู่เนี่ยไม่เข้าใจเลยนะ
เออ งงได้มาแรกๆนั่นมาแรกๆมาแรกๆนี่งงได้ไปเอาเพิ่นเฒ่าแก่เพิ่นสั่งเนาะไปเอาแบบใบแมงลักมาให้หน่อยบวบไปเอาใบใบแมงลักมาใส่แกงบวบหน่อยปะ
เออ
งงเลย
ไอ ไอตอนมามาเมียบยอดนะบยอดจำได้เมียบยอดไปซื้อนี่แหละเนี่ยมาเข้ามาในประเทศไทยใหม่ๆ
อืม เออ
อยู่อยู่ระยอง
เออ
ก็ไปไปตลาดก็ไปซื้ออะไรก็
อืมอืม
อันนี้ครับผักผักอีตู่นี่มัดกำเท่าไหร่
ผักอีตู
อะไรคือผักอีตู่
<laughs> ผักอีตูอืมอ่านี่นี่เอาน้ำแข็งให้ป้าในทางเทิงนะสิบบาทนะครับอันนี้คือบอลังกะขายน้ำแข็งไปเรื่อยๆทุกคนก็สิบบาทสามบาทก็ขายสิทุกคนนะก็ขายเป็นกระสอบโอ้ป้าเอาน้ำแข็งบ่นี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 ่ทุกคนเว้ยเบิ้ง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 ข่อยสิลองเบิ้งรถเจ้านี่
เอาไหม
เบรกอยู่บ่นี่อันนี้คือหูจักกับเพิ่นเด้อพี่น้องได้อนี่เพิ่นมาซื้อน้ำแข็งเนี่ยโอ้คักอะไรทุกคนว้าวมีหอดกระจกนี่ทุกคนโอ้คักอะไรมันมอนทุกคนนี่มันปุ๊บนี่นี่โอ้
เฮ็ดไปทั่วกันแล้ว
คัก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 หูจักกับเพิ่นนะนี่คันบ่แม่นหูจักกับเพิ่นนี่บ่บ่กล้าขึ้นได้นี่รถเพิ่นนี่
เฮ็ด
เออเพิ่นก็ให้ตัวเนาะอันนี้โอ้คักเฮ้ยบ้านเฮานี่ทั้งฝั่งลาวนี่บ่มีได้แบบนี้
บ่มีดอก
บ่มีได้ป่าโอ้คัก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 จักบาทนี่ตั้งแต่หน้าปากซอยฮอดพุ่นจักบาท
เก้าบาท
ยี่สิบบาทอ๋อคันเราแต่ละมื้อหลายได้หลายคนก็อันนั้นแหล้วเนาะได้เงินหลายอยู่
มันบ่ใครมีหรอกเกียร์สวงรถเกี่ยวก็มี
แม่นบ่เออ
ค่าน้อย
เออนี่ทุกคนโอ้สัมภาษณ์เพิ่นถามเพิ่นว่าเออจักบาทตั้งแต่หน้าปากซอยมาฮอดพุ่นหั้นนะ เพิ่นคนอีสานเด้เพิ่นเว้าดีเพิ่นเว้าม่วนใดอื้อ
ไปเบิ่งเด้อไปบ่ยามกำลังย่างไปเบิ่งเลย
ฮะ
แล้วล่ะบ่
ยังพุ่นลุงช่างยังบ่ได้เอาถังขึ้นนะบ่ถังเรายังบ่ได้เอาขึ้นซ้ำจะน้อยพู้จะน้อยพู้นแหละแล้วก็ได้เมื่อกี้นี้บ่ลังลองขึ้นมันคักทุกคน คักคักคัก นี่พี่น้องชีวิตการทำงานบ่ลังก็คือแบบว่าลูกค้าก็มาวนเวียนมาเรื่อยๆจังซี่นะทุกคนจอดอยู่แบบนี้ก็ลูกค้ามาซื้อเรื่อยๆบ่ว่าสิบบาทยี่สิบบาท กระสอบหนึ่งจังซี่เพิ่นก็ซื้อแล้วก็สิบบาทยี่สิบบาทบ่ลังก็ขายคือกันทุกคนอืม เฒ่าแก่บ่ได้ลงมาคุมเลยทุกคนก็คือแบบว่าบ่ลังเฮ็ดเองเลยเพราะว่าเป็นงานแล้วเด้ทุกคน นี่ๆน้ำแข็งก็ใกล้สิเบิดแล้วทุกคน นะ ใกล้สิเบิดแล้ว ป๊าโต อันนี้ก็รถกาแฟลุงช่าง ครับลุง <laughs> ลุงสวัสดีครับโอ้ขอบคุณครับมานี่นี่เพิ่นเอาให้ครับลุงขอบคุณครับผม นี่พี่น้องลุงช่างเราให้ขนมอีกแล้วเราให้สามมื้อเลยเมื่อวานนี่ก็ได้มื้อซืนนี่ก็ได้มื้อนี้ก็ได้ ป๊าโธ่บ่ยอดเอ้ย อ่ะนี่นี่นี่ขนมนี่บ่อีเพฟนี่นี่ สามมื้อเลยเพิ่นเอาให้นั่นลองชิมมึงดูแซ่บบ่ โอ้ อืมขนมมันนี่ ผู้ใด ช็อตอันรุ่นแซ่บๆผู้ใดพี่น้องเอ้ย อืมถุงละจักบาทเพิ่นให้ตลอดเพิ่นให้เบาลังตลอดแล้วก็ให้กินตลอดได้ทุกคนเพิ่นมีข้าวต้มขนมนี่เพิ่นให้ตลอดเออ มื้อนั้นกับป้าบ้านนั้นเพิ่นเอาให้มักมี่พุ่นเด้ ลูกขนุน <laughs> ทางบ้านเบาลังห้องมักมี่ ครับลุง เดี๋ยวไปถามเพิ่นก่อนเพิ่นพร้อมแล้ววะ พร้อมยังลุง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวจัดเลยมาบ่ยอดมาแบกมาเลยพร้อมแล้วพร้อมแล้ว นี่ทุกคนบ่ลังกับสีแบกน้ำแข็งต่อเลยทุกคนสำหรับคลิปนี้ อ่าบ่ลังกับสีได้ลำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้บ่าวลังในทุกคนเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีบ่าวยอดสวัสดีครับ